โอ้พอดีกำลังจะมาหาบอสพอดีเลย บอสคะพอดีพี่ตัวมันนั่งอยู่ที่ร้านแล้วก็เจ๊ม่วงไม่รู้ด้วย
จริงดิ
จริง แล้วเจ๊ม่วงก็โทรมาว่าจะมาพอดีทำไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าไปจัดการให้
เฮ้ยเจ๊ม่วงมาทุกครั้งไม่เคยจ่ายตังค์เลยนะบอส
ไม่เป็นไรหรอกเป็นเพื่อน บอสด้วย
แต่ว่าแพงนะอาหารแต่ละอย่างที่เจ๊ม่วงสั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเองไม่เป็นไรหรอกไป อืม
บอสวันนี้จะทำอะไรให้เจ๊ม่วงกินดีอ่ะ
เจ๊ม่วงเหรอเจ๊ม่วงชอบชอบกินขาหมู
ใช่ ใช่เหรอ
อืม
ถึงว่าอ้วนอ้วน
อืม เดี๋ยวไม้ไม้เจ๊ม่วงไหม
ยังยังแป๊บนึง
ยังเหรอ โอเคแล้วยี่ปัวอยู่ข้างในเหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่มานานแล้วค่ะบอส
โอ้ สวัสดีสวัสดีไม่กลัวเหรอว่าแอบมาเที่ยวเสา ร้านบอสไวเนี่ย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเหรอ
แน่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเจ๊มาแล้วนะ กลัวเปล่า
เจ๊มาก็ไม่กลัวครับ
อ๋อจริงเปล่า
จริงดิ
เดี๋ยวจะรอดูนะ
รอดูเลย
โอเคครับ
นี่ค่ะเจ๊
สวัสดีสวัสดี
เจ๊คะรอแป๊บนึงได้ไหมคะแป๊บเดียวค่ะรอตรงนี้แป๊บนึงนะบอสค่ะบอส
มา
มีเรื่องแล้วบอสเจ๊ม่วงมาแล้ว
มีเรื่องมีเรื่องใครมีเรื่อง
เจ๊เจ๊ม่วงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้เจ๊ม่วงอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนไปซิ วันนี้ที่ว่างมีหรือเปล่าอืมไอ้ยี่ปอมาได้ไง ฮะเอาไป ไหนยี่ปอมาได้ไงเธอฮะ เธอนี่นะเจ๊ให้ทุกอย่างนะ
เจ๊ใจเย็นๆเจ๊ใจเย็นๆเจ๊
ไม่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 เจ๊ให้ทุกอย่างคนโดก็เสียให้
เสียงรายการอ่ะโอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างเจ๊เอาให้หมดเลยเธอทำอย่างกับเจ๊อย่างนี้ได้ไง
ย เจ๊ม่วงมา โอ
บอกไว้จะไม่ดูแล้เด็กช้างเลยเขามาทำอะไรเนี่ยดูน้องๆเขาเซ
ผมก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมนอนอยู
ไม่เจ๊
อ๋
่
ค่ะเขาแค่มาทานอาหารเฉยๆค่ะ
อ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ทางกันอย่างนี้ไม่ได้นะพรุ่งนี้เจ๊เนี่ยต้องไปอเมริกาด้วย
เออ โอ้เกินไป เมื่อกี้บอกว่าไม่กลัวไง
ว่าจะพาเขาไปเนี่ยเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรนะ
น้องเต๋ามาเอายี่ปอไปน้องเต๋ามา
อ๋อน้องเขาบอกไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไรเขามาทานอาหารเฉยๆ
ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ได้
เจ๊
เจ๊ไม่สบายเลยเจ๊ให้เงินเขาไหลหลังไปแล้วคอนโดก็เสียให้
ทำอะไร เออวันนี้กินข้าวกันก่อนกินข้าวกันวันนี้ผมผมทำขาหมูให้กิน
เอายี่ปอไปแล้วน้องเต๋าไปไป
เอาเอา
บอกไหวนะ
อ๋อโอ้โหเข้าใจเข้าใจผมก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้มายังไงผมก็ไม่รู้เลยครับผมมาแล้ว
ไม่งั้นเจ๊นี่ เจ๊นี่นะ
อ๋อ
วันนี้มีอะไรให้เจ๊ม่วงกินไหมบอกไหว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลี้ยงวันนี้ผมเลี้ยงเนาะ
หรอกินใจกินใจทุกครั้งเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เปิดอาหารพิเศษเลยเมนูพิเศษ
เหรอ
ฮ่องกง
แล้วอีกวันสองวันนี้เพื่อนเจ๊ก็จะมาด้วยนะ
โทรมาหายัง
ไม่ก็คือเจ๊เนี่ยจะเป็นไปที่อเมริกานี่จะพานี่แหละเด็กคนนี้แหละ
เออ ครับ
โมโหจริงๆนะเจ๊นี่นะ
เข้าใจเข้าใจเจ๊เจ๊เจ๊หาใหม่โอ้โหระดับเจ๊หาใหม่ไม่เป็นไรหรอกนี่มีนี่เยอะแยะเดี๋ยวไปหาเจ๊
เจ๊ แค่อยู่ ติดขาบ้างแต่ผู้ชายนี่เจ๊นะเออ
ครับผมเข้าใจเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน เจ๊เข้าใจ
โอเคโอเคโอเคเจ๊นั่งก่อนแล้วกัน
อ๋อลิ้นจี่ใช่ไหม วังหลังอ่ะอย่าแต่งเซ็กซี่ขนาดนี้ไม่ดีเข้าใจไหม
ไปแล้วค่ะ
โอเคไม่ต้องไปเล่นกับเขาเข้าใจไหม
เจ๊ยี่ปั๊วจัดการเรียบร้อยนะครับ
หรอโอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปเจ๊นี่นะเดี๋ยวจะจัดการสักทีนึง
อ๋อเจ๊
ใช่ ว่าไงบอวายโอ้อารมณ์นี่เสียมากเลยเจ๊
อารมณ์ไม่ดีนะดูนะ เดี๋ยวผมเอาเอานี้เอาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟให้ เลยครับเข็ง
ค่ะ
เอาน้ำเย็นที่แพงแพงแพงที่สุดอะที่เป็นหมื่นสองหมื่นว่าจะเสิร์ฟให้เจ๊เลย
ได้เลยค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
รบกวนแล้วกลมบอไวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเย็นเย็นลงนะเจ๊เย็นลงนะ
โอเคเย็นลงแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเตรียมอาหารให้เจ๊แบบอร่อยเลย
จ้าจ้าโอเคโอเค
โอเค ให้เด็กๆไปพักก่อนก็ได้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
โอเคโอเคอ่าเด็ดๆไปพักผ่อนก่อนปะ
เอาสาว น้ำเสิร์ฟให้เจ๊เขาหน่อย
เนี่ยไม่เอาคนนี้เลยค่ะขิง
ค่ะ
ไม่เอาคนนี้อย่าเอาน้องกล้วยอ่ะ
ได้ได้เอาเอาเอาไปเอากล้วยน้องกล้วยหอมมาเสิร์ฟเร็วๆ
กล้วยหอมเนี่ย โอ้ใจเย็นๆเจ๊ไม่สบายจังกล้ว้ยหอมเนี่ยน่ารักใจดีไม่ยุ่งกับใครอ่ะเจ๊ชอบชอบ
นี่ค่ะ เจ๊โอ โอเคค่ะเจ๊โอ
เจ๊นี่อยากพาเขาไปที่ทำงานที่ของเพื่อนเจ๊ที่คาราโอเกะไฮโซที่กรุงเทพอ่ะ
โอ้อันนี้นี่ต้องคุยกับบอสไว้แล้วแหละค่ะ
โอเคสองสามคนนี่แหละเจ๊อยากพาไปนะ
ได้ค่ะ
ดูนั่งเงินเดือนเดือนละบินแสงนะที่ทำงานกลางคืนน่ะ
ลองคุยกับ หนูไปเลยได้ไหม
เจ๊ก็เลี้ยงเด็กไว้เยอะเนี่ย
อืม จะหนีจากบอสแล้ว
เธอนี่นะ แต่เป็นความเชื่อใจของบัววายบัววายมาให้เธอไปหรอกื
ไม่ อ ม
โอ้นี่เกี้ยวละบินแสงนะเนี่ย
ใช่ชิมดู
อืม
直到有一天我们都老了，希望我们还能相爱着。眼睛模糊了，头发也白了，难免皱纹也更快乐。如果有一天我们都不懂了，我会爱你到最后一刻。爱上你着，不要失落，给你唱属于我们的歌，我们的歌。城市颠倒，会有朋友，请你永无悔。
精灵的眼神，是你的承诺，没有谁能改你的执着。
ดูซิ อ๋อ ยังว่าอยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อมาแล้วเหรอชายไม่มีอารมณ์กินกับยี่ปอแล้ว
ญี่ปุ่นไปไหนอะญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่จะพูดให้เด็กเขาไปจัดการแล้วล่ะ
อ๋อ
ไปไว้ข้างไว้ยืนนงอยู่ห้องข้างนอกจ้า
ลองเชิญเชิญเชิญ
อ๋อ
เชิญดู
อันนี้ กับข้าวอะไรอ่ะ
กับกับข้าวขาหมูสไตล์
ว้าวโซไอโซ
สไตล์บ้านบ้าน
สไลด์บ้านบ้าโอ้โหนี่
ระดับห้าดาวนะบ้านบ้านแบบห้าดาว
ที่อเมริกายังไม่มีเลยเนี่ยยุโรปเนี่ยอ๋อเชิญเชิญเชิญบอกไว้บอกไว้เชิญเชิญนี่ดูแล้วก็น่าอร่อยแล้วเนี่ยเจ๊นี่
เธอเธอลองชิมดูลองชิมดูโอเคครับผมครับผมเดี๋ยวผมก็ชิมดูนิดนึง เนี่ยจะเจ๊ต้อง
ว้าวตาย อร่อยมาก
เจ๊ต้องเจ๊ต้องลองชิมดูหนังนี่อร่อยอร่อยมาก
ว้าว แต่ดูพุงเจ๊สิ
อืม
พุงเจ๊นี่ใหญ่ใหญ่แล้วเจ๊กินชิง
อร่อยนะเจ๊
อื
มามามาเช็ดนิดนึงเจ๊มา
ม อื
อย่าคิดมากอย่าคิดมากไม่ต้องคิดมากหรอกเจ๊
ม น้องกุ้ยหงเนี่ยนิสัยดีกำลังจะมาคุยกับบอสไว้ว่าจะพากุ้ยหงไปทำงาน
อ๋อสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฝาก
ติดตาม
ติดตามเพจฝางดอยป่าไผ่
ฝางจอยปะพาย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้พวกเรานิดนึง
你唱属于我们的歌，我们的歌。
คือดินเหนียวนะฮะไม่ใช่ ผสมปรุงนะฮะดินเหนียวที่เอามาจากนะฮะ
เราลองทำให้ตัวอย่างให้ดูหน่อยตัวอย่างตัวอย่าง
อ๋อยักษ์ใหญ่นะ ตัวอย่างเนาะโหเหนียวมากเลยนี่ดีกว่านั่นเลย
ดูดูหน่อย
ดีกว่าบุญตั้งเยอะแยะ พี่น้อง เราบ้างอย่างนี้ฮะสบายสบาย เนี่ยปูไปอย่างเนี้ย เกาะทับลงไปแข็งแรงฮะ แข็งแรงแข็งแรง
สู้หน่อยสู้หน่อย
สวัสดีพี่น้องนะคะเสียงหัวเราะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรานิดนึงสวัสดีครับ